ประชาชนชาวราชบุรีที่มีอายุกว่า 60 ปี ถือว่าเป็นผู้สูงวัย ปัญหาอย่างหนึ่งของผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงวัยก็คือการเดินทางไปโรงพยาบาล บางท่านมีภาวะป่วยติดเตียง ภาวะพึ่งพิง ติดบ้าน ยังมีผู้ป่วยที่ไปแออัดอยู่ในโรงพยาบาล รอการรักษากว่าจะได้รักษาเป็นเวลานาน ผมอยากจะนำเสนอนโยบายในการลดความแออัดของโรงพยาบาล ด้วยการพัฒนารพ.สต.ที่อยู่ภายใต้การบริหารของอบจ.จังหวัดราชบุรี ให้มีบริการคลินิกที่ดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานขั้นปฐมภูมิ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกกายภาพ คลินิกทันตกรรม คลินิกแพทย์แผนไทย คลินิกเบาหวานความดัน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ประชากรในชุมชน ได้รับโอกาสในการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน ลดความแออัดในระบบสาธารณสุขของจังหวัดราชบุรี การพัฒนาระบบขนส่ง เพื่อที่จะจัดส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาล ถ้าเรามีบริการสาธารณะที่สามารถขนส่งพี่น้องประชาชน ผู้สูงวัยไปโรงพยาบาลได้ ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวไปได้ด้วย และผมคิดว่านโยบายที่เรากลั่นกรองมาแล้วเนี่ยจะทำให้ชีวิตและสุขภาพของพี่น้องประชาชนดีขึ้น เจ็บป่วยต้องมีคนดูแล นี่คือแนวความคิดที่สำคัญ ในการที่จะทำรพ.สต.ให้ดูแลสุขภาพปฐมภูมิของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ถึงเวลาแล้วครับที่พี่น้องชาวราชบุรี จะต้องเปลี่ยนราชบุรีให้ดีกว่าเดิม วันที่ 1 กันยาเลือกผมชัยรัตน์ผู้สมัครนายกอบจ.เบอร์ 1